เรื่องแรกผ่านไปบารมียะนาค
จ้ะ
<laughs> สุดยอด
ฮ่าฮ่า
อืม
เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่คุยกันไว้
เรื่องที่สอง
ที่บอกไว้อาทิตย์ที่แล้วแล้วกันว่าจะเล่าให้ฟัง
ชื่อเรื่องว่า
อันนี้ ผมผี
ผมผี
ใช่
ผมเนี่ยนะ เส้นผมเนี่ยนะพี่
เส้นผมนี่แหละ
ผมผี
ใครที่ชอบต่อผมนะคะเตือนนิดนึงนะระวังนะคะเช็คให้ดีนะที่ชอบผมแท้ๆเนี่ย
ไปเลยพี่ผม
อันนี้ต้องเตือนแล้วนะ
ผมผี
เหตุการณ์เนี้ย ใช่
เริ่มเลยครับ
คือเหตุการณ์เนี้ยเพื่อนพี่อะเป็นคนโดนเป็นเพื่อนสนิทพี่เลยนะ
ครับ
อ่า แต่ว่าพี่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเหมือนกัน คือเพื่อนพี่เนี่ยเป็นคนที่เขาเขาชอบแต่งตัว เขาเป็นคนที่ชอบแต่งตัวชอบไอ้นู่นไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปต่อขนตาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปต่อผมแล้วมีอยู่วันหนึ่งเขา ต่อต่อถอดถอดต่อต่อถอดถอดอย่างนี้แหละจนมีอยู่วันหนึ่งเขามาบอกพี่บอกเฮ้ยชิค อ่าไปต่อนะเออเดี๋ยวจะไปต่อนะเดี๋ยวไปด้วยกัน เออเขาชอบชวนพี่ไปไหนมาไหนด้วย เออก็เขาว่าเขาจะไปต่อผมไปวันนั้นเขาไปต่อแถวงามวงวานบอกแค่นี้นะ
ครับ
อ่าเขาไปต่อแถวงามงามวงวานอ่ะพี่ก็ไปกับเขาก็ต่อมาต่อมาเขาก็ต่อเสร็จปั๊บก็ถามเออสวยไหมอะไร เราก็ว่าสวยดีแต่เรารู้สึกขนลุกแปลกๆนะ
ครับ
เราก็รู้สึกขนลุกแปลกๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรไงคิดว่าเอออาจจะสัมผัสข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เสร็จปั๊บก็แยกย้ายกันไป วันรุ่งขึ้น มันโทรมาหาพี่ มันก็บอกเฮ้ย แก เมื่อคืนฉันฝัน ฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงอ่ะ มายืนอยู่หน้าบ้าน มายืนเรียกอยู่หน้าบ้านแล้วมาแบบน่ากลัวมาก บอกบอกแต่ว่าเอาของกูคืนมา
อืม
อ่าแต่ไม่ได้พูดนะตอนแรกไม่ได้พูดนะว่าคืออะไร
พี่ชิคเป็นคนฝัน
บอกเอาของกูคืนมาเพื่อนพี่เป็นคนฝันแล้วก็โทรมาบอกพี่
อ๋อเพื่อนฝันมาแล้วโทรบอกพี่
ใช่โทรมาบอกพี่
ครับ
เออซึ่งพี่ก็แบบเอ๊ะ ปกติไอโอมันไม่ฝันอย่างนี้นะ เราก็เอ๊ะแปลกๆละเสร็จมันก็ชวนเราไปนอนด้วย มันก็ชวนเราไปนอนด้วยอีกไปนอนด้วยเสร็จปั๊บ ไอ้คืนนั้นอะมันฝันอีก แต่ตอนนั้นอะเรายังจับไม่ได้มันฝันอีกมันฝันบอกจากตอนแรกยืนหน้าบ้านอะ รอบที่สองเข้ามาในบ้าน
อา
เข้ามายืนหน้าประตูบ้านละมายืนด้านในละ มายืนในบ้านละแล้วก็มาแบบโกรธมากด้วย มาแบบโกรธมากๆแบบทะมึงทึงมาเลยแล้วแบบหน้าตาน่ากลัว เอาของกูคืนมา
แล้วเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาทวงอะไร
ใช่ยังไม่รู้
ยังไม่ได้โฟกัสที่ผม
ยังไม่รู้เลย ยังไม่ได้โฟกัสที่ผมเพราะว่าคือต้องบอกนิดนึงพ่อเพื่อนเนี่ยเขาก็เป็นเอ่อเป็นร่างเนาะเป็นร่างทรงพ่อปู่พญายมแต่เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านเดียวกัน
ครับ
พ่อเพื่อนน่ะอยู่อยุธยาเอ่อตัวพ่อเขาอะอยู่อยุธยาแต่ว่าในบ้านก็จะมีพระมีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็มีพระมีบางทีเพื่อนก็ได้ใครเขาก็ให้ไอ้นู่นมาไอ้นี่มาอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเออไปได้ของอะไรแปลกๆมาหรือเปล่าจะได้ของอะไรแปลกๆมาไหมเพราะบางทีมันชอบไปตามวัดแล้วก็ไปบูชานู่นมาบูชานี่มาใครให้อะไรก็เอามาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปั๊บพออีกคืนนึงคืนที่สามทีเนี้ยเราก็อยู่ด้วยเนาะคราวเนี้ยเข้ามาถึงในห้องนอนเลยคุณท๊อฟฟี่แต่ประเด็นคือไม่ได้มาในฝันแล้วไง
ครับ มายืนตัวเป็น ๆ
มายืนกันชัดๆเลยคราวนี้เข้ามาถึงในห้องก็งงนะว่าเข้ามาได้ยังไงเพราะว่าข้างหน้าคือก็จะมีแม่พระธรณีมีเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ
ครับ
ชั้นล่างนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เยอะนะก็งงว่าเขาเขาผ่านเข้ามาได้ยังไง
อืม
เสร็จปั๊บพอวันนั้นที่เขาเข้ามาคือมายืนประจันหน้ากันเลยเนี่ยเอาผมกูคืนมา
อันนี้พูดให้พี่ชิคได้ยินหรือเพื่อนพี่ก็ได้ยินด้วย
ได้ยินทั้งคู่ค่ะ
เห็นทั้งคู่ด้วยตาเนื้อ
ใช่ใช่เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็มีสัมผัสเขาเหมือนกันที่บอกว่าชอบขับรถไปแล้วก็ไปเจอนู่นเจอนี่กันกลางถนนที่ว่าเจอ
ครับ
เอ่อบางทีห่อศพนั่งอยู่บนแบรีเออร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือคนนี้เลย
คนนี้แหละ
อ๋อ
คนนี้แหละก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันเลยอ่ะเออแล้วเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบอะไรอย่างนี้ไง
อืม
เออประมาณนั้น
แล้วยังไงครับ หลังจากที่เอาผมกูคืนมา
ก็คือ ก็คือแบบนั่งแข็งกันอยู่อ่ะนั่งแข็งกันแบบเฮ้ยจะเอายังไงจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะเออแล้วอยู่ๆเขาก็แวบหายไปเลยคือเพื่อนมันก็คงนั่งนึกในใจแหละว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถอดคืนที่มันบอกพี่นะ
ครับ
มันก็พูดในใจว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปถอดคืนแต่ประเด็นก็คือว่าพอเสร็จพอถึงวันพรุ่งนี้มันด้วยความที่ว่ามันนิสัยเขาอะเป็นคนชอบลองของ
อา
อืมเขาเห็นแต่เหมือนกับว่าเขาชอบลองเขาแบบคือ ไม่ค่อยยอมใครอ่ะ
โอ้โฮ มาขนาดนี้แล้ว
ใช่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยยอมใครอ่ะนิสัยเขาอ่ะเป็นคนชอบชนอ่ะ
อื้อฮือ
เป็นคนชอบชนอ่ะกับคนธรรมดาก็ชนอ่ะ
ชนแม้กระทั่งผี
ชน ก็เลยตอนแรกก็ยังบอกเออจะไม่จะไม่ไปถอดแล้วมันเสียตังค์ซื้อมา
ครับ อ้อ ก็เสียดายตังค์อะเนาะ
เออก็ซื้อมาไม่ได้ถูกๆอ่ะใช่
เออ
ประมาณนั้นก็เลยแบบ เอ๊ะงั้นเราจะเอายังไงดีแต่ถ้าไม่คืนเนี่ยในใจพี่อ่ะพี่พี่รู้สึกเขาเอาเรื่องแน่ๆเพราะว่า ขอโทษคุณ
เป็นไรพี่
อยู่ดีประตูเขย่า
อ้าว ผมนึกว่าพี่ชิคหายไปนึกว่าสายหลุด
อยู่ดี ไม่อยู่ดีประตูห้องนอนเขย่าคือคือ ไม่ได้มีลมด้วย
แล้วพี่อยู่กับใครอะครับ
อยู่คนเดียวครับพี่ปิดประตูหลังห้องแล้ว เพราะเนี่ยอีกแล้ว สองรอบแล้ว
แล้ว ปกติพี่เป็นคนเห็นอยู่แล้ว ใครพี่ ใช่ไหม
ยังไม่ยังไม่รู้แต่ว่าข้างข้างนอกนอกประตูห้องนอนอ่ะ
เยอะ
คือเขย่าประตู สองรอบละ
อ๋อๆ ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปไว้ใกล้ๆประตูซิเผื่อ เผื่อคนอื่นจะได้ได้ยินถ้ามันดังอีก
อ่า
เนี่ย
ถ้า
พิสูจน์กันเห็นเห็น
ถ้า ถ้าเจอแล้วเป็นรูปเป็นร่างหรือแสดงตัวตนแล้วก็บอกด้วยนะว่าเขาเป็นใคร
โอเค
ครับพี่ อ่ะต่อครับพี่ ลองของแล้วยังไงฮะ
อ่า
ไม่ยอมเอาไปถอดคืน เพราะว่าซื้อมาเสียตังค์
ไม่ยอมไม่ ใช่ไม่ไปถอดพอไม่ไปถอดเสร็จปั๊บ พี่ก็เตือนบอกเฮ้ยโอ้ ของถ้าเขามีเจ้าของแล้วเขาไม่ยินยอมอ่ะ คืนเขาไปเถอะ อย่าไปดันทุรังเอาเลย
ครับ
บอกเพราะกูอยากรู้ว่ามันจะทำยังไงได้บ้าง
อา
เออ เสร็จปั๊บไอ้เราก็ด้วยความที่ทิ้งเพื่อนไม่ลงเนาะ
ก็ต้องอยู่เป็นเพื่อน
ทิ้งเพื่อนไม่ลงอืมก็คืนนั้นก็ต้องไปนอนไปเพื่อนเขาอีกแต่จริงๆในบ้านเขาอะไม่ได้อยู่แค่ ในห้องนอนนะไม่ได้นอนแค่สองคนนะมีแม่เขากับน้องชายเขาก็นอนรวมกันอยู่ด้วยแต่ว่ากระจายกันคนละมุมอะ คือเป็นห้องใหญ่พี่กับพี่กับไอโอแล้วก็แม่เขานอนบนเตียงน้องชายเขานอนแยกไปอีกที่จริงๆห้องมันก็มีหลายห้องอะแต่เขาชอบมานอนรวมกัน อ่าพอเสร็จปั๊บ คืนนั้น ก็คือเขาก็แบบ คราวนี้ไม่มาให้พี่เห็นแต่ว่าไปให้โอเห็นในฝัน
ครับ
อืม ก็คือบอกถ้าไม่ยอมคืนอ่ะ เขาเอาถึงตาย
อืม
ขอเอาถึงตาย เพราะว่าผมเขาอะโดนตัดโดนขโมยตัดมาตัดมาจากศพเขา
เขาไม่ได้ยินยอม
ใช่ ไปตัดมาจากศพเขา แล้วเหมือนจะไม่ใช่คนไทยแบบแท้ๆด้วยนะ เหมือนพูดไม่ค่อยชัดแต่เราจับไม่ได้ว่าเป็นของ ของ เชื้อชาติไหนเพราะว่าตัวเขาเองที่พี่ได้ยินเสียงเขาจากโดยตรงเนี่ย แค่ครั้งเดียวคือที่เขาบอกว่าเอาผมกูคืนมา แต่เวลาเขาพูดอ่ะเขาไปเข้าฝันนะโอ้เนี่ยพี่จับไม่ได้พี่พี่ไม่ได้รับรู้ตรงนี้พี่ก็เลยบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นคนชาติไหนรู้แต่ว่า สำเนียงอ่ะไม่ใช่คนไทยแน่นอน
อ๋อ
แบบสำเนียงเหมือนต่างต่างด้าวพูดไทยอ่ะ
ครับครับครับ
อ่า วันรุ่งขึ้นโอ้ไข้ขึ้นก็คือเขาเขาไปเล่นงานกันในฝันน่ะ
ครับ จับไข้เลย
โอ้ไข้ขึ้นใช่ จับไข้เสร็จอะไรเสร็จนี้พ่อโอ้เขาก็โทรมาเขาบอกว่า ให้ไปถอดคืนเขาซะ
อ๋อแล้วพ่อรู้เหรอครับตอนแรก
ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยนะ
เออผมยังถามอยู่ว่าอยู่คนละที่แล้ว พ่อรู้ได้ไง
เขาก็คงสื่อสารละมั้ง
ครับ
เด็กพ่อเขาโทรมาอยู่พ่อเขาก็โทรมาว่าเออ ไปถอดผมคืนเขาซะ
อืม
ให้ไปถอดผมแล้วก็เอาผมนี้ไปทำบุญ ไปให้พระทำพิธี
ครับ
ก็เลยสรุปแล้วก็คือ รุ่งขึ้นโอต้องยอมไปถอด
แล้วก็
แล้วก็เอาผมไปให้พระทำพิธีแถวนนท์
ครับก็ไปเอาพระไปเผาหรือไปอะไรก็แล้วแต่ ทางพิธีทางพระ
ก็คือ อ่ะไปทำพิธีเหมือนกับ เผาคืนเข้าไปอ่ะ
อ๋อ
อืมเผาคืนเข้าไปแล้วหลังจากนั้นมันก็หาย
แล้ว หายไข้หายอะไรเป็นปกติ
ก็หายจากอาการไข้ใช่
แล้วเขายังมาอีกไหมเจ้าของผม
ก็พอหลังจากนั้นก็หายไปเลยก็คือพอทำพิธีให้เขาไปเสร็จแล้วอ่ะ ก็คือเขาก็หายไปเลย
อืม
ทีนี้ถึงได้เตือนว่า เออเวลาจะไป ไปต่อผมหรืออะไรต่างๆเนี่ย ขอให้เช็คดูให้ดีนิดนึงคนที่ชอบผมแท้เนาะ เพราะมันมีหลายๆเคสที่พี่เคยได้ยินมา
มันจะเช็คยังไงอะพี่เช็คยากอะเนาะ
มันเช็คยากจริงๆอะถ้าทางที่ดีพยายามอย่าเอาผมแท้ดีกว่า
เออ เพราะผมแท้ก็
เอาที่มันใกล้เคียงดีกว่า
เราไม่รู้เลยกระบวนการนี้อะเนาะว่าผมแท้เนี่ยคือจะมีคนที่แบบเลี้ยงเพื่อเอาไว้ขายหรือรวบรัดโดยการไปตัดจากศพมาจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ แต่แต่มาอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดอะเนาะคือคนมัน
เพิ่งเคยได้ยิน ใช
อะไรที่มันเป็น
่
เอาถ้าพูดกันตามตรงอะไรที่มันเป็นเป็นมูลค่าหรือเป็นเงินได้อะ ทุกวิถีทางอะ มันก็น่าจะมีเรื่องพวกนี้อยู่บ้างแหละผมว่าไปเอามาแบบ
เมื่อก่อนพี่เคยได้ยินค่ะมันเคยมีข่าวด้วยนะ ไอ้ที่ว่าไปลัก ตัดผมศพเนี่ย
ครับ
นานแล้วนะพี่ว่าพี่มาเออมันเคยออกข่าวอยู่
ผมผมว่าผมก็เคยได้ยินใช่
นั่นแหละถึงได้เตือนว่า พยายาม รู้ว่าผมจริงมันสวย แต่คุณจะรู้ไหมว่าที่มามันมายังไง ถ้าเจ้าของเขาตามมาทวงด้วยล่ะ เหมือนอย่างที่เพื่อนพี่โดนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เพราะบางคนมันไม่ใช่ทวงนะ เขาสื่อสารไม่ได้เขาเอาเลยนะ
ใช่ โอ้ยหลอนน่ะคือไอ้ดอกที่มายืนแบบปลายเตียงแล้วเห็นกันสองคนแล้วก็เอาผมกูคืนมาเนี่ยคือมันคือภาพหนังผีชัดๆเลยอะ
คุยหลอนมากคุณท๊อฟฟี่คือแบบ เขานึกภาพตามนะ คือหน้าเขาอะ จะซีดๆแล้วออกแบบ ออกแบบ ซีดๆแต่ช้ำเลือดช้ำหนองนิดๆแล้วผมเยอะ ในในนั้นน่ะคือผมเขาว่าปิดปิดปิดหน้าอยู่ประมาณ ลงมาปิดหน้าอยู่ประมาณครึ่งกรอบอะคือจะเห็นหน้าแค่ช่วงดวงตากับปากจมูกเนี่ยโผล่มาแล้วข้างๆจะเป็นผมปิดอะ
แม้กระทั่งโดนตัดออกมาเขาก็มาในรูปแบบที่เขามีผมใช่ไหมครับไม่ใช่มาแบบว่า
ใช่
ผมไม่มีโดนตัดออกไปหมดแล้วไม่ใช่ใช่ไหม
คือคือ คือตัดไปประมาณประมาณเขาเรียกว่าเลยติ่งหูมาหน่อยอ่ะประมาณคออ่ะ
อืม
แต่ยังไม่ถึงบ่า
ครับ
เออแต่อยู่ประมาณนั้นอ่ะแต่คือผมเขาก็ลงมาลุยไล่ลุยไล่อ่ะ แล้วก็ยืนเหมือนออกชะโงกหน้ามาหน่อยๆอ่ะ
อืม
คือยืนตรงแล้วก็ค้อมตัวมานิดๆอ่ะ ค้อมตัวมานิดๆแล้วมองเราแล้วแบบสายตาเขาดุมากอ่ะ
โอ้ย เฮ้ย คือคนที่ มีสัมผัสเนี่ยคนที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นอะไรที่มันแบบ ที่มันเป็นหนังมันหนังชัดๆอะอย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเห็นครั้งเดียวอ่าน้องปอเห็นครั้งเดียวแต่เป็นครั้งที่แบบโคตรสุดยอดเพราะว่า
ใช่คือ
อย่างคนที่มันไม่เห็นเลยเนี่ยโอเคเคยสัมผัสไหมอย่างผมเนี่ยมีผิวผิวกลิ่นกลิ่นเสียงเสียงอ่าอะไรอย่างเงี้ยวิววิวลมลมอะไรพวกเนี้ย รู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแต่ไอ้กับกับคนที่เห็นแบบตาเนื้ออย่างเงี้ยมันก็อีกมิตินึงเลยนะ
แล้ว
เนาะ
ใช่
เห็นแบบน้องปอเนี่ยไหม้ทั้งตัวอย่างเงี้ยผ้าพันแบบ มันหนังอ่ะมันคือเราผมเนี่ยจะได้แต่จินตนาการในหนังเพราะผมไม่เห็นแบบนั้นไงมันก็เลยแต่ถามว่าอยากเห็นไหม
อืม
โน นะครับก็ไม่ได้เอานะไม่อยากเห็นนะ อืม เอาแค่ความรู้สึก ก็พอแล้วพอเอาเอาเอาพอแค่ได้ตื่นเต้นพอ ทำรายการอย่างอาจารย์อาจารย์เห็นแบบจนไม่กลัวแล้วอะก็คือ
ไม่ให้เข้านะ
ฮะ เอา
ขอโทษคุณท๊อฟฟี่สามรอบละ
เสียง เสียงอะไรอะ
ก็ เสียงประตู
เอ้า เมื่อกี้ดัง
ก็
กลึ้งเลยครับหรือหรือพี่ชิคไปปิด
เอ่อเมื่อกี้พอมันดังรอบที่สามพี่เปิดประตูพี่เปิดประตูเลย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าคนได้ยินเสียงตอนประตูมันเขย่าไหมรอบที่สามที่พี่บอกว่าเอาอีกแล้วเนี่ย อ่าแล้วพอเสร็จปั๊บพี่ก็เปิดประตู
แล้วก็บอกว่าไม่ให้เข้านะ
พี่ พี่ก็เปิดชนเลยไม่ให้เข้านะ
อ๋อ
แล้วพี่ก็ปิด
พี่ชิค ไปทะเลาะไปทะเลาะกับเขาให้เรียบร้อยเลยพี่
จ้า มาแล้วมาแล้ว
<laughs>
ไม่มีละ
โอเค วันนี้เอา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 เรื่องอยู่แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เรื่อง